หลายปานใดแต่ข้าวนั้นร้อยนึงค่อยขายร้อยร้อยบาทนะ
โอ้ยบาดนี้เฮ็ดบ่ได้หัวแล้วบาดนี้ถ้าได้เฮ็ดเทื่อหนึงบ่ได้หัวแล้ว
ห่อละร้อยค่อยว่าเออโอ้ยที่เอาเบิ่งจักห่อหมอว่ะ
โอ
หมอ
แต่ว่า
้
ใจนี่
นี่มันบ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อนะนี่นะ
แล้วก็เชื่อเอาห่อนึง เอาแล้วก็
เอออ่าอ่าอ่า
ประมาณว่าสี่ห้ามื้อ นำมาแล้วว้าห้าสิบห้าสิบแล้วเพิ่นว่าเมียเอานั่น
เมื่อเบิ่งคลิปเขาเจ้ามาแล้วคำพาเบ้าแล่มา เออ
เอ้าเห็นแล้วว่าทั้งเว้าทั้งหัวบัดนี้
เดี๋ยว
เอ้า
อ
กลับลาเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เออโชคดีโชคดี
ืม
เดี๋ยวบ่าวคำไพกลับ
อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยโดยสบายดีที่บ่าวแหละ
ลาเด้อ โอ้ยบ่ายโมงอะไรนึกว่าแต่เช้า
โอ
เออแม่นแล้ว
้
ก็แม่น
บ่ายโมง
มาหากินข้าวกิน
เลย
แม่นลิ้นละบ่ายโมงตรงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
น้ำก่อนบ่าวคำไพเอ้ย
โดยโดย ไปเมื่อก่อน
บ้านนี้
บ่ได้เศร้าเลยนะ
อัน นำมาแล้วมันเป็นอะไรตัวเองวะโอ้ยห้องเชียวแล้วบัดนี้เชียวเอ้ยเออกูบ่ปะมึงแล้วบัดนี้กูจักแล้วว่าเมียกูเช่าแล้วเออจะทูแล้วว่าตัวเองก็ดี มาแล้วก็ จ้างนิดน้อยอยู่บ้านตัวนี้แหละ ห้าตะกี้นะห้าพันกีบเนี่ยนะนิดน้อยมาชงหัวเถียงข่อยนี่ หมอใจนะ
อืม <laughs>
มาแล้วก็ เอาอยู่บัดนี้เอาหลายไปได้เฮ้ยกูจะเอาจัก ห้าร้อย หมอว่าห้าร้อย ห้าร้อยบาท ห้าห้าห่อหมอว่าหรือก็แถมให้หมอในห้าหกห่อเนาะ ตัวห้าร้อย ฮะ เมื่อกินเลยโอ้ย ตั้งแต่เขตพลานนั่นจนฮอดน้าชอกน้าชายเขาจักไว้มันไปเรื่อยหมอนั่น ไปได้เงินน้ำมันอีกมัน เปล่าข้าวโฆษณาให้โอ้ดีเลยอย่าจัดก้อนเด้อเมียเขาก็เช่าแล้วฉันเช่าบัวเมียมัน
โดยดีย้อนเนาะ
เอาแล้ว
ผู้นั้นก็ แม่นผู้นี้ก็แม่นอยู่เพิ่นก็
เออ จังว่าค่อยนั่นบ่แม่นว่าขี้องค์ขี้คุยใด เออว่ากับไผเอ้ย
โดย
ค่อยบอกโลดแต่ว่าไผเป็นหยังล่ะมาก็ อันเรื่องคมคายง่ายเงินนี่ก็บ่ว่าดอกในว่ากันเป็นกันเนาะ
โดย
คนคันมันดีมันเช่าแล้วก็เฮาก็มีภละผู้ชนอีกได้เรื่องปัวคนไหน
แนวมาแล้วเนาะ
เออมันบอก
มันก็ต้องได้สมบัติสมมาเนาะ
คันปัวนี่มันบอก
ว่า
เออฆ่านี่มันบ่คือปัว เฮาฆ่ามันตายนั่นเป็นเป็นโทษกับปานนี้ทั้งบาปกับปานนี้อันนี้เนี่ยบุญเฮาก็ได้คุณนั่นก็มี ปัดบันดีมันเช่าเลยโอ้เป็นเลยเมียโตคือว่าย่างได้ไปเป็นเอาเอายาน้ำผู้นั่นแหละ เออมากินเราเช่าเลยเด้เมียเฮาก็ดีแต่กี้คิดว่าสิได้ไปจี้พุ่นแล้ว อันนี้เห็นแล้วบ่ว่าความนั่น นั่นพี่ช้างอีกเพิ่นยังว่าว่าคุณ อัน คุณหมาอันคุณหมอวิชัยคาคุณหมาวิทยาครัว มันก็มีอยู่เด้ในทานมันว่า เฒ่าแก่โบราณเพิ่นเว้า
อืม
คุณหมอวิชัยคา อันคุณหมอนี่บ่ช้ำคุณหมา คุณหมาดีกว่า ย่องย่อกันเป็นนั่นจ้ะ หมอหมานี่มื้อนี้ได้จนพรอยู่ฮะเนาะมันไป มาบัดผักแล้วแกงแล้วไปแบกไปให้ มื้อเช้ามื้อแลงตักแกงแบงแก้ว คุณหมา เออ หมอหมอนี่คันบ่เป็นหยังเลยก็บ่ได้ไปหาแล้ว เออ นั่นเทื่อกัน เท่าพุ่นแล้วคือเพิ่นเว้าแล้วไผไม่ป่าจังเห็นนั่นนู่นบัดเจ็บเป็นหนาโอ้ยไปหาเราแล้วเฮ้ย จะคือเห็นว่าคุณหมอ
โอ
นั่นไห้นเรื่องคนเฮานี่ อันแก่เห็นแก่กินนี่กว่าว่าเบิดแนวอื่นแก่เห็นแก่กินนี่ได้
คันบ่เจ็บบ่เป็นแหละบ่ไปเนาะ
คันตักแกงแบ่งแจวนี่ไม่เช่าแมลงนั่นย่องโอ้ยพอได้กินน้ำหมอนั่นแหละ พอได้กินน้ำหมอนั่นแหละอยู่แล้ว อันหมอหมอนั่น คันบ่เป็นอย่างชิบปีก็บ่เห็นหนะ ที่ว่าอามหอมไปจังคันว่าเป็นแล้ว
อืม
ว่าบ่แม่นว่าประมาทความชินธรรมของตัวเอง คือกูเมื่อนี่โย อยากน้อยนักแล้วเขามาหาเขาอยู่ดีมีแหง
เพราะว่าบ่ได้เป็นหยังเนาะ
ของมันบ่ได้เป็นหยังคันว่าเป็นแล้วล่ะโอ้โห บ่แม่นว่าประมาณดอกอย่าลูกหลานมาก็ไป หมอนี่เฮียนเพื่อหยังบ่แม่นว่าเฮียนแนวอื่นเฮียนเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อลูกเพื่อหลาน เออ จังว่าจ้าทุให้ผู้ข้านี่ยืนยาว ผัวคนนี่บ่ให้มีบาปมีกรรมหยัง ให้อายุยืนให้อายุยาว อืมในใดก็ดีผัวบ้านเมืองเมืองนี่แหละไปนี่ในใดก็ดีบ่ได้ปะได้ทิมเป็นหยังก็ดี แต่ว่าให้อายุยืนยาวมัน พันปีอย่าป่วยเพิ่นว่า ป่วยหักไม้เฮี้ยงข้างบ่ให้มี ก็ย้อนเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง ลางเทื่อ อันพ้นตกลิ้นนี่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 ยังได้ไปได้ เห็นได้ย่อมืออยู่โอ้ยจะถูกทอดอัญญาเอ้ยดึกดื่นเที่ยงคืนก็ตามแดนมาใช่แล้วได้ไปรถข่อยนี่เว้าซื่อๆเลยเบิ่งขนาดเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งลูกหลาน
คันว่าบ่ไปบัดเฮาบัดเฮ็ดมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
เอาแล้วเฮาเฮาบ่ได้แม่นเฮียนเฮ็ดแนวอื่นเด้เฮียนนั่นปัวคนนี่
เฮ็ดจะได้ซะ เฮาบัดคันว่าสิบ่ไปปฏิเสธบัด
เออ บ่ได้แล้วบัดนี้ลูกหลานเด้บัดนี้เออ
มันสิเป็นเอาบ่บัดนี้ลูกหลานมาพึ่งพาอาศัย
เออ
หากดอกไม้เทียนคูมายอมือขอโอ้ยไปเบิ่งให้เฮาแหน่พ่อเฒ่าเอ้ย
เออเออตัวนั้นแล้วบ่มันไปแล้ว
ซอยเฮาแหน่หานเฮ็ดจะได้ซะคนมาเว้า
อืม เออ เรื่องคนเจ็บเป็นเออเรื่องคนเจ็บเป็นนี่บ่แม่นว่าแนวอื่นเลยหันใจ
หน้าต่อหน้าตาต่อตาเนาะ
ท่วมหัวดังหมอโลดได้
แม่นั่นแล้ว
เออคันว่า บ่เป็นหยังนั่นคุยก็คุยได้หยังก็เว้าหยังก็เว้าได้
เฮ็ดจะได้ซะเนาะเจ็บเป็นไผสิอยากเจ็บอยากเป็น
บัดเป็นแล้วโอ้ยเพิ่นว่า นุบตีนก็ได้นุบนุบมือก็ได้นุบ เรื่องหมอกับคนคนเจ็บเป็นนี่
อืม
แล้วเฮาก็เฮียนน่ะก็บ่แม่นว่าเฮียนมาเมียนในท้องในใจเฮาซื่อๆเฮาเฮียนมาปัวคน
หาย
เพื่อลูกเพื่อหลาน
ใครโทรมาจ้ะแนวมันแล้วว่าเฮียนมาก็
จักแล้ว เอาแล้ว
มีความรู้ไว้บ่นำออกมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ก็จักสิเฮ็ดให้หยังเนาะพ่อเฒ่า
เอาแล้วมีเออ เอาแล้วธรรมดาเลย
เฮามีความรู้ไว้ แล้วล่ะก็ คือเก่าหั้นแหละเฮาบ่ได้นำออกมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์เกิดผลกับเฮาเด้
โอ้ เออมาแล้ว ยังนะ ยังยังโตอยู่ใช้นี่นี่นั่น เออเออไปกับหมอแยงนะบ่ เออ เออ ได้ได้ได้พักก่อนเต็งอันนั้นก่อนเต็งยังโทรหาเขา เออได้อยู่อันนั้นนั่นอันคือโตอยากได้นั่นได้แล้วมีแล้ว หักแต่ว่าเต็งไปนั่นเต็งเต็งบริเวณไปเอาอันเครื่องนั่นได้เต็งไปอันบุญช่วงเหือที่นี่นั่น เมื่อเมีย เมียว่าจากเมื่อบุญบ้านเขาเองเนี่ยเลยเนี่ยพาเขาเมื่อจะซื้อเฉย อีกจักสองชามือเต็งจี ส่งข่าวอยู่ดอก เออเออได้ได้เชียวได้ เออ เห็นนะ เออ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 โชคดีเชียว เห็นนะ แม้อันนั้นแหละเดี๋ยวนี้มัน มันเบิดเงินแล้วนี่ฮีบรถ เบิดเงินแล้วไปกินนี่เบิดเงินเบิด ท้องหลายแหละ
ใช้เงิน หลายเลยเนาะ
โอ้ยเบิดหลายเลยอยากได้เงินเขาได้มาใช้อีกแล้วเฮ้ย เงิน เออขาด เอาไปมามันสิ บ่มีฮอนเงินซื้อแป้งนัวกินผู้ใดนี่มันเบิดแหละ <laughs>
นำธนาคารยังบ่ฮอดกำหนดดิ
โอ้ยไปต้องบ่ได้
โอ
คันคอย้แห้งบ่สนนั่นนั่นแหละ เพราะว่าคอยรถอุกอยู่ในนี่เนี่ยเว้ากันกับเมียนี่เฮ็ดจังไดวะ คอยอะไรกันแนวได้เด้อวะคอยสิไปหาเงินได้บัดนี้ อืม โทรมาแต่พูด เหนือพูดก็ ผู้นั้นอยากได้อันนั้นผู้นี้อยากได้อันนี้อยู่ว่าที่แล้วนี่ มาว่าเขานั่นจะเขาตั้งใจจะก่อนจะชองชามือว่ะ
หากมานี่เนาะ
ได้ไรมันเบิดเงินเลยเนี่ย
โทรมาแต่ทางเหนือเพิ่นบ่พ่อเฒ่ากิน
เออเมืองพีน
โอ้
เมืองพีนเขามานอนนั่นนี่คืนหนึ่งคืนหนึ่ง หมอแยงนะ
โดย
หมอแยงเมืองพีน
เราก็เป็นหมอหางไหม้บ่
มันก็มองเอาไม้แล้วมองเอาไม้ใหญ่แล้ว คือกันกับอัน อยู่ชาละวันแล้วมองเอาไม้ใหญ่มอง จักมองยังก็ขนาดวางชาละวันมันเขตนั่นแม่นลาวผู้เดียวเบิดอัน เบิ่งคนปัวคนนี่ได้อยู่ชาละวันนั่นื
อ ม
หมอ จักมองยังก็ โอ้ยจ้าถูเราก็ช่วยคนขนาดไหน หมอนั่นได้
ลงไปวังหนึงกับพ่อว่าเราอยู่บ่
บ่บ่ได้พอบ่ได้ไปหาเรา
โอ้ยมันไปคนละทาง
โอ
ไปคนละทาง
้ญาติว่าอันแจ้งข่าวเราบอกเราญาติว่าเราฮู้
บ่บ่บ่ พูดแล้ว ผู้ แทนตัวเองพูดแล้วจึงส่งข่าว
อืม
แต่ว่ามันบ่มีขยะนะมือนั่นแค่มันมาหมอนั่น
อยู่สารวันนี่ก็บ่ไกลปานใดดอกเนาะ
ไก่ แต่ว่าหมอนี่มันหัวใจข่อยนะ มันมาหมอใหญ่รู้แล้ว ขนาดหมอนี่นะ เพิ่งเงินเมียข่อยเมื่อแม่นบอกตอนนั้น ก็เล่านี่ช่วยเหลือข่อยความอันนั้น แปลว่าเราลูกเลี้ยงเราหลายเนาะ
เออเราเป็นหมอ
อันพอเท่านี่ปัดตัวว่าเมีย เมียเฮานี่บ่ทันฮอด เราแต่งลูกน้องเราคนบ้านนั่นโลดบ้านกลางโลด
ลูกค้าแล้วรถ
ลูกค้ายเราโลดแหละ
ลูกค้าเราไปเบิ่งไปสืบเบิ่งรถ
เออไปชื่อผมรู้ฉันเมีย เขาก็ พอเท่าเราบ่ได้เท่าว่าบ่ได้ฮอด
เราก็ส่งฮู้ไปเบิ่งแน่เนาะว่าคนแบบนี้แบบนี้เนาะ
เอาแล้ว
เราก็ฮู้แล้วว่า
คนบ้านเขาอีก ไปฮอดแล้ว
อืม
เขาก็ถามหาชื่อแล้วเนาะ ถามชื่อเลยผู้นั้นผู้นั้น เอ้าก็อยู่ในน้ำผู้เฒ่าพอมันนั่นแล้วว่าฉันมาเนี่ยจะคือว่าผัว อันนี้บ่อนคอยรู้จักนั่น
โอ
เมื่อน้ ไปกะ ทินอองกะมาเมื่อนั้นแม่นบ่อันเมื่อนั้น มา รู้จักคักอะไรได้
โดย
เมื่อนั้นเพิ่นไปลิ้นอยู่เพิ่นแม่มอมเนาะเมียคอยน่ะ เออทั้งผู้เฒ่าทั้งแถวบ้านนั่นตัวและตัวคอยว่าบ่เห็นนั่นน่ะของแล้วเขาเอาเมียนเนาะ บ้านเดียวกัน โย บัด ผลสุดท้ายมาแล้วก็ เขามีผู้บอกคนอยู่เนาะคนอยู่ในห้างว่าชามชาคนอยู่เนาะ
ความลับ
อันนี้เมียเจ้าก็อยู่ในเฮือนค่อยนี่เพราะว่า
ความลับบ่มีในโลกหรอกเนาะพ่อเฒ่าเจ้าสิรับฮอดมือได้เนาะ
เออ อยู่ในเฮือนค่อยนี่ ขี่อัน ลูก ขี่ก็ค่อยก็เห็นมันโจมลูกไปเนาะ
โอ
ที่น้องก็ถ่ายเอาเลยเข้าเพชรเข้าลายเลยโลดนั่นเมื่อนั้น
้
จังหวะแม่มอมนะโอ้ยเจ้าโลดเฮ็ดไปทั่วที่ อัน ลงเพชรลงลายของ ค่อยนะ เอ้าลงก็ได้ของพวกกัน มาถ่ายทอดมันอยู่น้ำข่อยนี่ ถ่ายเอาข่อยมันก็ออกมาใช้นี่เล่มมันบอกคือกันกับมันอยู่นี่เล่มมันบอกมันก็ออกแล้วของเจ้านี่
โดย
โอ้
มือมือนั้นเฮาก็มามื้อนั้นเนาะ
มาบอก
มามื้อน่ะ
แน่ นั่นแหละ
มาคือกันมากับทิดอองนะฮะ
เออเออแน่เพราะว่าข่อยนี่ไปเว้า จังชัดจังซี่เว้าเว้าได้ไหนอำได้ไหมว่าบาดนี่นะเอาบ่พอเอ้ยน้องตัวเองอยู่หันอยู่นี่แห้งคักป่ะนี่จักเบิดป่ะนี่
<laughs>
เออ เอ้ยน้องเขาเองเลยแหล้วบัดนี้บอกข่อย
อืม
ของนั้นอำบ่ได้เลยเด้บัดนี้ ข่อยยาเงินกับชาวลาด เฮ็ดผู้ชัง ข่อยมีหลายกว่าหัน
เขาเจ้าบ่มีโลกไปเอาก็บ่ได้ดอก เนาะใส่บ่ได้เงินน่ะ
โอ้ย เออ
เจ้าจะเอาใส่มาให้บัดนี้
โอ้ชักไหลเพียงนะ ก็ห่างจัง
นี่จะลงไปเอาอันหาเงินนั่นแหละ
เออมีแต่ตัวนั้นแหละบัดนี้
บัดนี้ มาแทน
นั่นคือน้องเขาเอง
แต่ว่าเขาเอาแล้วจักประตู คนอื่นเอาแล้วจัก
โอ้ยเอาเขาก็โทรบอกคอยแล้วของคนในบ้านเขา ที่จักอยู่นั้นบอลอะไร
ยันถ่าเจ้านานนานไปบ่มาจะเกือบหาหมอปืนไปเอานะว่าที่
อ๋ อ ผมว่ากันแหละมือใดก็ดีมันชี้ยากไปจัง เท่านี้เขากระโทษใช้กันอยู่กับเขา
โอ้
นั่นเถอะ
มันก็มีไอ้ดีบ่พ่อเฒ่า
อ๋อโธ่ไกลว่ามันนี้แล้ว อยู่หัน
ยันว่าขุดมาแล้วมีแต่ทองแดงนะ บ่มีทองคำนะ
บ่มีบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอยู่
คันทองคำก็อยู่เนาะ
เอาเมื่อนี้เขาฝังอยู่ในเงาใหม่
อย่าเป็นทองแดงมา เป็นราคาใช่ป่ะทองแดงกะ ถ้าเป็นทองคำทองคำแท้นี่ขายอยู่ ยังว่าจะเป็นราคาแน่
แค่แล้ว
ก็ถ้าสิน้อยโพดบ่จักบอก
น้อยแล้วหอมมานี่ฮะ
เนาะ
เมื่อกี้นี่พอดีแล้วมันจางออกฮะ
บ่เอาเอาขึ้นรถอย่ามันอย่ามัน
ซ้ำนี่บ่
ทำนั่นก็ได้แหละเอาอย่ามันรถ
เอาเทื่อหน้าจะเอาหน่อยนี้เอาใหญ่กว่านี้
<laughs>
ตัวน้อยตัวใหญ่เลยตัวน้อยไป
ต้องเอาตอกยาวเพื่อไว้เนาะ
ว่าแต่มัน ว่าแต่มันดีแต่โตไกลนี่นะ
วิทย์และฉะนั้นใกล้ใช้ที่ห้องสองช่อง ตัวหนึ่งเขา
แม่เดียวก็ต้องแผ่ลายดีไก่เนาะ
เออสิบแปดก็มีสิบห้าสิบ
อืม
อยู่นั่นยังมันปงออกให้อยู่ในรถไฟนั่น สิบห้าตัวนะ
กันบ่ตายหนาวนี่ โอ้บ่เอานี่ฮะ
บ่ได้เขาอยู่ทงเขาอยู่ทงวันนี้เรียกปลอดภัยอยู่ไหน
ไก่นี่เนาะพ่อเฒ่า เนี่ยมันหนาวเดี๋ยวเฮามันนี่
บ่อหนาวมันแบบนี้แนวบัง เออมันมีแนวบังนี่นั่น
โอ้
โอ้ฉันมันบ่หลายปานนี้ดอกปานนี้คอยนั่น ขันยามมัน เขาก็เบิ่งน้ำฤดูมันเป็นเนาะ คือว่ามันยามมันขีดจวกเนาะ ที่มันบ่สมบูรณ์ท้องเขาบัด เอาตีนรถนั่น เอาไม้เขาทิ่มชาน
ให้กินน้ำให้กินน้ำห้างไม้ห้างยาเนาะ
มันจะ เออเขาเขาไปขังแม่นอยู่ ข้อหัน
แปดเตอร์แท้ก่อไม้ให้บ้านนี่ให้เป็นคนทางบัดนี้ฮะ
ค่อยนี่แล้ว
ทางตะกี้คุณบ่หรือว่าขามานี่
ปุ่นเล่าทางแต่แต่บ่ทันในมือโอ้
อันนี้หันได้
ถามแต่พูนแต่ค่อยบ่ทันเมื่อพูน
อืมง่ายหัวออกทางน้ำบาดนี้
เออ ใหญ่หัว
กว้างกว่าเก่าบาดนี้เออเติด
เออ
เนาะ
เออว่าจะเก็บวัดผู้คอกับแขนแบบมันกว้างแน่ลูกหลานมา ที่นา
กว้างกว่าเก่าแล้วมีหมองนางหมองพัก เป็นลายตื้มอีกบาดนี้
กันว่ามันเฮ็ดอันนั้นกัน ว่าจะกลางเต็นท์กลางเตาต้น นั่นแหละ มันสิเฮ็ดแฮมมือแฮมคืนดอก เฮ็ดมื้อเช้า มื้อแลงก็เลิกลากันดอก เฮ็ดเพราะว่าลูกหลานนั่ง นี่นะ ลูกหลานมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่ได้หา
บ้านแน่ก็ดอก
บ่ได้หาคนหลายปานใดติ
บ่นาหาแต่ลูกหลาน
ล่ำ โอ้ลูกหลานหลายกัน
รู้จัก
หลายได้เนาะป้าบุญ
โอ้ก็หลายนะลูกหลาน
ลูกหลานบ้านนั่นบ้านนี่มาโฮมกันโดดว่าหน่อยอยู่พุ่นกับหลานพี่กับ พี่น้องพุ่นกับพี่น้องคันว่าสิป้าบัด
บัดนี้ว่า ลูกเลี้ยงหันเด้บัดนี้
เป็นเอาบ่ได้บัดนี้
เออ
อันน่ะ
ลูกเลี้ยงคอยหันเด้บัดนี้มันก็เท่าใดสิบเท่าใดร้อย
อันนั้นจังหลายนะ
ฮอดบ้าน พุทธะฮอด ทำพระ
อยู่ของอยู่แต่ก็สิได้ไปแล้ว
ไปพูดบ้านนาพุ่น
ว่าหน่อยหัก
บัดโมคู่
หลายได้
โมคู่อีกเด้บัดนี้ โมคู่อันนั้นบัดพุ่นฮอดอุบลพุ่น
อ่า
ฮะเท่านั้นก็บ่ให้ป้าอีก เราอัน เราโทนั่นให้มันได้เราโทเราโอ้ย ได้ว่าเราโท
เราสิมาบ่
มาแล้ว
โอ้ยพ่อตู้เราให้คนในดูตัวนี้ จะเล่าตัวยาวบ่
ตัวยาว
เรา
ตัวยาวแล้ว
จะเล่าหรือบ่
ยังบ่ทันเราเลยนี่ที่เรากำลังเราอยู่นี่แหละ
กำลังเหลา เวลาเพิ่นสิขึ้นมาที่อันผู้อยู่อุบลฮะ
มามา เราที่มาช่วยคอยนี่
เราโทนี่
คอยสิไปเอาอยู่พุ่นใดบึงหัวนาพุ่นใด เราโทใด
บึงหัวนา
บึงหัวนาบ่ได้อึด
แหละ
เจ้าบ่ได้เคยไปบ่นี้นี่เขาเฮ็ดจอมแก้วนี่ก็มี เขาเฮ็ด
นี่ยินมัวาเราโทเราโทนี่คนอ่านบ่กับเราเขากลับนี่
เออคนละอัน เฮ็ดแล้วแปลว่า กระบังกระเมนกระบังอันฟ้องเดียวนี่เขาเฮ็ดใช่ไหมบังหนึ่งชาวพันกีบ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาเพิ่นสิเป็นเคยเด้บัด
บางหนึ่งชาวพัน
อืมคันไว้
มีแต่ว่าเอ่อกอกอจอมันนี่นะ
เป็นได้เพิ่นคือมากินเหล้าโทมันบ่เมาบ่
มันบ่เป็นนะ
เมาแล้ว
อืม
เมาหักเมาแห้งคือนี่มันแช่บได้ล่ะถูก
โอ
มั้นหวานบ่หรือว่าจังได
เอาคลิปข่อยไปผู้ที่เขาสิหัวควน
มันหวานมันหอม
คือเหล้าขาวกำนี่เนาะ
ข่อยแล้วว่าซุ่มข่อย
เออ เขากำแห้งแช่บแล้วบัดนี้อัน บ่แล่บ่เอาเขากำมาให้
เออ
ว่าจะเฮ็ดอยู่นี่เพิ่นว่าสิเฮ็ด
ว่าสิเฮ็ดสู่บ่แลกินอยู่บ่ทันได้เฮ็ดซ้ำบ่มีบักพร้าว
มื้อใดอันนั้นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นสิโชว์เอา หมู่เจ้าหั้นแล้วมา
ยังบ่ทันได้มีกับข้าวบ่ได้ไปตลาดเนาะ
หนูแม่นบ่ได้ไปมามื้อนั้นก็สนแล้ว
เออ ชื่อเอา
ยากเครื่องยากของมาอีกบ่
ยากแต่นักแต่เครื่องก็พอแห้งเด้อห้วย
โอ้ย
อื
เมื่อยก็พอเมื่อยก็มา
เจ้ายอมบ่จะขึ้น
ม
นั่งเอ่อ
บ่แลเอ้ยเครื่อง
พากันมานั่งกินอยู่ห้าอายุตลาดแต่ว่าก็บ่ตู้เมื่อยข่อย
ชิ้นเชื่อผ้าแพรเราหั่นแหละตัวใดมันดีเราเอามา
โอ
ตัวใดเราเราบ่ดีเรา
้
ใจจะเล้าหรอบ่
บ่ได้นุ่ง อัน ดอกไม้พี่ช้างอีกอย่าเราคนเนาะ
กกดอกไม้แน่อีสังแน่โอ้ยสารพัดนะวะ
จักพี่ช้างพี่ช้างละ เราว่าป้าเมียนมันก็ตายทิ่มซื่อๆเอามา
อันเด้เอามาปลูกค่ะ
ปลาไปพุ่นมันไก่คนคนน้ำเนาะ
ของเรา อืมมันไก่เนื้อมันก็ตายจักเท่าไหร่แหละ
เพื่อลูกเพื่อเต้าสิมากะ
ไปลูกก็อยู่แต่เฮือนเขา
ได้เบิดที่ของข่อยปลูกไว้น้ำหัวกันดางกันใดยังเบิดล่ะ
มันบ่คือเฮาอยู่คู่มือเลยเนาะ
บ่แล้ว
อืม
ว่า
ผู้เราตายเบิดผู้
อืม
บ่ได้เฮาแนวมัน
<laughs>
อย่าแล้วก็ซื้อเอาบ่ได้จะปลูกเจ้าจะปลูกก็
ประตูว่าบ่ต้องเอาเมื่อหรอกมันเตือมันตายแล้วก็ป้ามันแล้ววะไปซื้อเอาแล้ววะ
หา หาขอเอา อืม มันเพียงนั้นผมบ่พอเท่าไหร่นี่
ปลูก ก็ติดใบดอก
อืม
สิเป็นชุมอันกัวปลาบ่บัดนี้เป็นชุมกัวไก่
จักเด้เป็นซุ่มไก่บ่เป็นซุ่มที่สังบ่จัก ยามันละ
อ่าฉันมันก็เอาละ
ได้แต่แหละซ้ำนี่ ก็แต่มันเป็น
ฉันมันโกนเป็นโกนนะจ๊ะนะ
ว่าจะเป็นโกดเนาะ
อืมมันเป็นโกนนะจ๊ะหรอก
ว่าจะไก่อยู่มันน่ะพอดีอันอันน่ะแม่ตัวน่ะแม่แล้วนะ
แม่นสินั่น เอาเอาฉัน
ตัวละแม่หั่นแหล้วแม่ลูกอ่อนน่ะ
โอ้ยมันตั้งชิปเช่าแม่พุ่นไก่นั่นเดี๋ยวนี้นั่นมันออกมานั่น
อืม
บัดนี้แม่ตัวเพิ่นบ่แพ้อันที่ปล่อยไปมันก็ตอดกันไปนอนทั่วที่
กลางคืนนั่นจนไม่ได้นอน
ค้างร่วมกันนี่บ่ได้เนาะ
โอ้
เออ
ยนอนไปทั่วเบิด
จักหน่อยลุกไปไล่จักหน่อยลุกไปไล่แล้วไล่ไก่อันตอดกันใน คอกนั่น
โอ้
เดี๋ยวมันแล้วนี่ล่ะ คอยเช็ดอันคอกอีกนะนี่นี่สิไปเฮ็ดอยู่ผู้ แถวนั้นพุ่นเฮ็ดคอกมันนั่น บ่ได้อยู่นี่นั่นจักหน่อยให้นี่ ให้ก็บ่นั่นดอกแล้วชีดเรื่อย ชีดให้
บ่ให้แพ้จังได๋ผู้แม่นี่จน เป็น
อืม
อันนี้สิบแปดตัวเลยนี่
สิบแปดตัว
อืม
สิบห้าตัว
สิบห้าตัวสิบสองตัวหันหันหันพวกออกอีกแล้ว
ใหญ่เบิด ใหญ่เบิดคือโตนี่บ่เว้าแม่หนึงนี่ยืดพู้นแหละ
โอ้ หมดสองสามร้อยพุ่นละ
เนาะ
ไก่นั่น อืม
ต้นอีกแล้วเด้น่ะ
กระปุกได้จักแม่แล้วนี่นะ
จัก
ป้งนี่หาแม่ดิ
อ่าแม่แล้วบัดนี้
อืม
แต่ยังอยู่นี่ก็อยู่ในคอกนั่นก็ ห้าหกแม่
หาแม่หกแม่
อยู่ห้างเฟืองก็มีอยู่นี่ก็มีอยู่
นี่ก็หันได้ออกหันยังบ่หันได้ป่งค่ะ
อันนี้ แต่บ่ทันได้ปลงได้อันนี้
ใหญ่เบิดนี่เท่าไหร่ร้อยเนาะ
เออ
<laughs>
โอ้ย
ไก่สิบกว่าแม่เลย
ของแม่มันหลาย ไก่นะ
ก็เลี้ยงหลายเลี้ยงใหญ่นี่
แม่หลายบัดไก่ผู้ก็หลายบัดนี่ นั่นแหละเขามาถามชื่อโอ้ยขายบ่ได้ดอกว่ายังมีเวียกอยู่ลูกหลานเลย เขาจะใช้ไก่นี่ ออกไปเนี่ย งัวนั่นก็แม่นแล้วงัวก็บ่ใหญ่ปานใด งัวน้องเดียวนึง กะว่าสิฆ่าเบิ่งซะก่อนถ้ามันบ่พอ มันสิได้เอาในตารางตัวเองนี่ละ บ่จะต้องมันนะ เท่านี้ก็บ่ให้ขาในเฮือนนี่ เราว่าอยู่ขางัวในเฮือนนี่เรา
กี่บาทมันเนาะ
อืมบ่
ก็เอาเลี้ยงนะ
เฮาเลี้ยงเฮามันอยู่กับเฮาแหละมีความผูกพันแหละเฮา
เรียกตูนมันเรา เอาอัน
ดูตนมันกี่บาทมัน
ว่าวันนี้ใครเนี่ยได มีผู้ชาวผู้หนึ่ง เจ้าเมียยังงัวน่ะ ขายมันเบิด
ขายเบิดก็ได้อยู่ดอกเนาะพ่อเฒ่า
เพราะว่านะ เพิ่นเพิ่นยังเอาข่อยเด้เพิ่นว่าขายงัวนั่นขายโลด โอ้ยเพราะเพราะว่าเพิ่นนำเพิ่นจับชาวขมือ โอ้
เฮาจะขายก็ได้แล้วสิเป็นหยังของในงัวเฮาบ่
เอาจะขายก็ได้แล้วของเฮา
ขายมันจังได้
คันเฮาบ่อยากได้ขายก็เบิดซื่อๆ
ขายแล้วก็เบิดซื่อ
เออก็เฮามีการจำเป็นเฮาก็ขาย
แม่น
จำเป็นเฮาก็บ่อยากขาย
ๆครับ